ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง DK Auto Garage ช่องที่จะพาทุกคนไปพบกับโลกของรถยนต์ รถกระบะรถแทรกเตอร์ และเครื่องยนต์ต่างๆที่น่าสนใจสำหรับใครที่เข้ามาดูครั้งแรกอย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรา วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ Kubota L3218 ในรถแทรกเตอร์รุ่นยอดนิยมจากค่ายคูโบต้าที่เป็นที่รู้จักกันดีในกลุ่มเกษตรกรไทย ด้วยคุณสมบัติที่ครบเครื่องทั้งเรื่องกำลังความประหยัดน้ำมันและความทนทานซึ่งเหมาะกับการใช้งานในภาคเกษตรกรรมไทยเป็นอย่างมาก คูโบต้า L3218 เป็นรถแทรกเตอร์ที่มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 3 สูบ 32 แรงม้าเป็นระบบระบายความร้อนด้วยน้ำทำงานได้ต่อเนื่องยาวนานโดยไม่เกิดความร้อนสะสม ขนาดเครื่องยนต์พอเหมาะสำหรับงานเกษตรทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นงานไถพรวนยอกล่องหรือใช้พ่วงอุปกรณ์เสริมต่างๆ เครื่องยนต์ถูกออกแบบมาให้มีแรงบิดสูงที่รอบต่ำ ช่วยให้สามารถลากจูงอุปกรณ์หนักๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกหนึ่งจุดเด่นของ Kubota L3218 คือระบบเกียร์ที่มีให้เลือกถึง 8 เกียร์เดินหน้าและ 4 เกียร์ถอยหลังทำให้ผู้ใช้งานสามารถปรับเปลี่ยนระดับความเร็วให้เหมาะกับลักษณะงานแต่ละประเภทได้อย่างง่ายดาย ไม่ว่าจะเป็นงานไถพรวนที่ต้องการความช้าและแรง หรืองานลากจูงที่ต้องการความเร็วเพิ่มขึ้น ระบบเกียร์ถูกออกแบบมาให้เปลี่ยนง่าย ไม่ติดขัดและมีความทนทานสูง เรื่องของระบบขับเคลื่อน Kubota L3218 มีทั้งรุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อและขับเคลื่อน 4 ล้อให้เลือกตามความเหมาะสมกับพื้นที่การทำงาน ถ้าเป็นพื้นที่ราบทั่วไปรุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อก็เพียงพอแล้วแต่ถ้าเป็นพื้นที่ที่มีความลาดชันหรือดินโคลน รุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานได้เป็นอย่างดี ระบบเพลาขับได้รับการพัฒนาให้แข็งแรง ทนทานต่อแรงกระแทกและการใช้งานหนักๆได้ดีเยี่ยม ในส่วนของระบบไฮดรอลิกคูโบต้า L3218 ใช้ปั๊มไฮดรอลิกแบบคู่แยกระบบบังคับเลี้ยวกับระบบยกอุปกรณ์ทำให้การทำงานทั้งสองระบบเป็นไปอย่างราบรื่นไม่สะดุด สามารถยกอุปกรณ์หนักๆได้อย่างมั่นใจการควบคุมพวงมาลัยก็เบาแรงแม้ในขนาดลากจูงหนัก ดีไซน์ภายนอกของ Kubota L3218 ยังคงเอกลักษณ์ของคูโบต้าเอาไว้อย่างครบถ้วนด้วยสีส้มสดใสโครงสร้างตัวถังแข็งแรงทนทานหน้าปัดควบคุมอ่านค่าได้ง่ายมองเห็นชัดแม้ในแสงแดดแรงๆตัวเบาะนั่งออกแบบมาให้รองรับสรีระ ลดความเมื่อยล้าเมื่อใช้งานต่อเนื่องเป็นเวลานาน มีระบบกันสะเทือนช่วยเพิ่มความสบายในการขับขี่ คูโบต้า L3218 ยังสามารถต่อพ่วงกับอุปกรณ์เสริมได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นผานไถโรตารี่เครื่องตัดหญ้ารถเทรลเลอร์หรือเครื่องหว่านเมล็ดพันธุ์ทำให้เพิ่มความคุ้มค่าในการใช้งานได้หลากหลายรูปแบบ ตอบโจทย์ทั้งงานไร่นาสวนหรือแม้แต่งานก่อสร้างขนาดเบาๆ ก็สามารถใช้งานได้ เรื่องความปลอดภัยคูโบต้า L3218 มาพร้อมระบบเบรกที่ออกแบบมาเพื่อรองรับการหยุดรถขนาดลากอุปกรณ์หนัก มีโครงเหล็กกันล้มที่แข็งแรงช่วยเพิ่มความมั่นใจในการใช้งาน นอกจากนี้ชิ้นส่วนต่างๆ ยังถูกออกแบบมาให้บำรุงรักษาง่าย ลดค่าใช้จ่ายในการดูแลระยะยาว ในด้านการประหยัดน้ำมันคูโบต้า L3218 ถือว่าทำได้ดีเยี่ยมด้วยเครื่องยนต์ดีเซลที่ออกแบบมาให้ใช้เชื้อเพลิงอย่างคุ้มค่า ให้กำลังสูงในรอบเครื่องยนต์ต่ำ ลดอัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง แม้ต้องทำงานต่อเนื่องเป็นเวลานานก็ยังช่วยประหยัดต้นทุนในระยะยาว การเลือกซื้อคูโบต้า L3218 ถือเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าสำหรับเกษตรกรไทย เพราะไม่ใช่แค่ได้เครื่องยนต์ที่แข็งแรง ทนทานแต่ยังได้ระบบต่างๆ ที่ออกแบบมาให้ใช้งานง่ายพร้อมรองรับการทำงานหนักในสภาพแวดล้อมจริง และยังมีศูนย์บริการและอะไหล่รองรับทั่วประเทศทำให้ผู้ใช้มั่นใจได้ในเรื่องการซ่อมบำรุงและการรับประกัน สำหรับใครที่กำลังมองหารถแทรกเตอร์ขนาดกลางที่ตอบโจทย์ทุกงานเกษตร ทั้งในเรื่องความแรงความประหยัดและความทนทานคูโบต้า L3218 ถือเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยทีเดียว อย่าลืมกดติดตาม DK Auto Garage เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์ รถกระบะรถแทรกเตอร์ และเครื่องยนต์ใหม่ๆ เราจะพาทุกคนไปพบกับข้อมูลที่น่าสนใจอีกมากมายในคลิปถัดไป เจอกันใหม่สวัสดีครับ